Let Profit Run Forex เทรดเป็นเห็นกำไร สูตรลับทำกำไรจากค่าเงิน รู้ก่อนทำเงินจาก Forex ก่อน สำหรับนี้ครับ Invest Tomorrow ครับ มีหนังสือดีๆ อีกหนึ่งเล่มนะ มาแนะนำให้สำหรับท่านที่สนใจลงทุนในส่วนของตลาด Forex หรือตลาดค่าเงินนะครับ เป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์เช็คนั่นเองนะครับ ผู้แต่งก็คือ อคุณ บันทิตานะครับ คุณบันทิตาเจ้าของแฟนเพจที่มีชื่อว่าอนุบาลการลงทุนนะครับ เล่มนี้ครับเขาบอกไว้ว่าอย่างนี้ครับ จากมือใหม่สู่มือโปร คู่มือ Forex ที่ต้องมีติดตัวนะครับ ซึ่งแอดมินก็ได้มานะครับ ต้องบอกว่าเล่มนี้หนาตึกมากเลยนะครับ และ เห็นด้วยนะ เห็นด้วยกับคำโปรยเลยนะครับ ว่าหนังสือเล่มนี้ควรมีติดตัว ถามว่าทำไมต้องมีติดตัวครับ เพราะว่า เนื้อหาข้างในเนี่ยละเอียดมาก ละเอียดมากจริงๆนะครับ เริ่มตั้งแต่กระบวนการในการที่ปรับความคิด แล้วก็ในเรื่องของเอ่อดูเทรนด์อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวทาง Invest Tomorrow นะครับนำเกร็ดเล็กๆน้อยๆจากในหนังสือเล่มนี้มาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่านด้วยนะครับ หนังสือเล่มนี้ครับอ อยู่ที่ราคา สองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะ เดี๋ยวถ้าท่านสนใจเนี่ยท่านก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะ สั่งซื้อจากลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับ คือทางผู้เขียนเองเนี่ย นอกจากเขาเขียนหนังสือแล้วนะครับ เขายังมีคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ ให้ท่านด้วยนะ ท่านที่เป็นเจ้าของเรื่องนี้นะครับ มี คิว อาร์ Code ให้ท่านสแกน แล้วก็ไปเรียนคอร์สออนไลน์นะครับ เพื่อเรียนรู้กันอย่างจริงจังนะครับ น่าจะเป็นเรียนรู้กันใน แพลตฟอร์มนะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันได้นะครับ เรียกว่าคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะครับ ลงทุนแค่ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทได้ทั้งหนังสือมาอ่านทบทวนแล้วก็เรียนรู้ไป แล้วก็ได้ไปเรียนคอร์สออนไลน์เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ คุ้มค่ามากๆนะเล่มนี้ครับ Let Profit Run Forex นะครับ เทรดเป็นเห็นกำไรนะครับ มีเนื้อหาอยู่ทั้งหมดเนี่ยสิบเก้าบทนะครับ ก็บทที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของการเกริ่นนำนะครับ แล้วก็บทที่บทที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นการทำความรู้จัก Forex ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็บทที่สองพาไปดูค่าเงินในตลาด Forex นะฮะ บทที่สามก็อธิบายความเรื่องของ ค่าเงิน ค่าเงินแข็ง ค่าเงินอ่อน มันเป็นยังไง แล้วมันมีผลยังไงนะครับ บทที่สี่เนี่ยก็คือการเลือกโบรกเกอร์นะครับ ที่จะใช้เทรด เลือกโบรกเกอร์ไหนดีนะครับ เลือกยังไง แล้วก็บทที่ห้าครับ การใช้งานโปรแกรมเทรดนะที่เป็นตัว MetaTrader นะครับ เอ็ม ที โฟร์ นั่นเองนะ บทที่หกครับก็รู้จักคำศัพท์และก็พื้นฐานในเรื่องของการซื้อขายนะ บทที่เจ็ดครับ เครื่องมือในการเทรดอัตโนมัติครับ ที่คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว อี เอ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีหนังสือเล่มมาแนะนำนะครับ ทำ Copy Trade นะครับ หรือ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรก็ว่าไปนะครับ บทที่แปดครับ ก็คือการวิเคราะห์ เว็บข่าวนะครับ แล้วก็การทำกำไรจากข่าวเอออันนี้ก็ลงรายละเอียดให้ด้วยนะครับ ไปดูเว็บข่าว แล้วก็ทำกำไรจากข่าวได้ด้วยนะครับ บทที่เก้าครับก็คือการมองเทรนเป็นเห็นกำไรนะครับ เดี๋ยวนี้จะคุยเรื่องของบทนี้ด้วยนะครับ เรื่องของการมองเทรนนะครับ บทที่สิบครับก็คือทำความรู้จักกับแนวรับแนวต้านนะบทที่สิบเอ็ดครับทำกำไรจาก การใช้ตัว trend line trend line มันก็เป็นตัวตัวเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ ถ้าใครใช้เป็นมันก็เกิดประโยชน์นะครับทำกำไรได้อย่างแน่นอนนะครับ บทที่สิบสองครับเรียนรู้ในเชิงลึกเบื้องต้นของการอ่านค่าตัว Elliott Wave นะครับกับการประยุกต์ใช้ในส่วนของที่เป็นตัว Fibonacci นะครับอันนี้สำคัญนะถ้าท่านจะก้าวสู่มือโปรมากขึ้น ก็ต้องทำความรู้จักตัว Elliott Wave นะครับบทที่สิบสามครับก็จะเป็น Price Action หนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของ แท่งเทียนที่ใช้ในการทำกำไรนะครับบทที่สิบสี่ครับเป็น Price Action สองครับก็เข้าใจพฤติกรรมของราคานะครับว่าราคานี้เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันเป็นยังไงนะ บทที่สิบห้าครับเรียนรู้เรื่องของตัว Technical Chart Platform ไอ้ไอ้ตัว Pattern นะครับ Chart Pattern มันมี Pattern อะไรต่างๆ นานานะครับเป็นยังไงนะครับ Head and Shoulder นะครับ Sideway อะไรว่ากันไปนะครับบทที่สิบหกครับเรียนรู้ตัว Divergence นะครับสัญญาณบอกเหตุอะไรบางอย่างบอกเหตุการณ์กลับตัวนะครับก็ไปดูตรงนี้นะครับบทที่สิบเจ็ดครับก็สรุปนะสรุป ระบบการเทรดของผู้เขียนนะผู้เขียนก็มีตัวระบบเทรดของเขาอยู่เขาก็จะมาทำให้ดูนะครับบทที่สิบแปดครับทำเรื่องของตัว Money Management และบทที่สิบเก้าก็คือเรื่องของจิตวิทยาในการเทรดนะครับเล่มนี้บอกได้เลยว่า หลังจากที่ท่านอ่านอีกเล่มหนึ่งเนาะก็คือเรื่องของตัวที่เป็นตัว Forex for Beginner นะครับเล่มถัดมาที่อยากจะแนะนำน่าจะเป็นเล่มนี้แหละนะครับที่ท่าน ต้องมีติดตัวแน่ๆนะต้องมีติดตัวเพราะว่าอย่างที่บอกครับมันมีความละเอียดมากนะครับละเอียดตั้งแต่การดูกราฟนะครับดูในเรื่องของการใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับ ก็ตั้งแต่ศูนย์จนถึงเป็นมือโปรเลยนะครับคราวนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาบางส่วนนะครับ เป็นเนื้อหาในบทที่เก้านะครับผมขออนุญาตหยิบยกบางประเด็นนะครับในบทนี้นะครับบทที่เก้าเป็นเรื่องของมองเทรนเป็นเห็นกำไรนะครับมองเทรนเป็นเห็นกำไรมองยังไงถึงจะมองเป็นนะครับ ในเรื่องนี้ครับบทที่เก้าเขาว่าด้วยเรื่องของเทรนนะครับสิ่งแรกที่เข้าใจ ในหัวข้อก็คือลักษณะของที่เป็นตัวทฤษฎีดาวนะครับนักลงทุนเนี่ย สายเทคนิคเนี่ยต้องเป็นพื้นฐานเบื้องต้นจากทฤษฎีดาวก่อนนะครับดาวอะไรนะครับก็คือเป็น Dow Theory นะครับสำหรับผู้คิดค้นก็คือคุณชาลเอสดาวนะครับในปีนะตั้งแต่ปีคริสตศักราชหนึ่งแปดห้าหนึ่งถึงหนึ่งเก้าสองศูนย์นะครับ ผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับซึ่งผ่านมาร้อยกว่าปีแล้วนะครับและกฎและหลักการนี้ก็ยังคงใช้ได้อยู่ปัจจุบันนะครับหลักการของดาวก็เป็นการพูดถึงการเคลื่อนที่นะของราคาหุ้น แล้วก็การวิเคราะห์แนวโน้มของราคานะครับทฤษฎีดาวครับอธิบายถึงพฤติกรรมของตลาดหุ้นที่ยังคงเหมือนเดิมนะครับเกิดขึ้นซ้ำๆเช่นเดียวกับเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนนะครับ โดยการมีพฤติกรรมของตลาดเกิดขึ้นซ้ำนั้นเกิดจากอารมณ์นะครับและก็พฤติกรรมของนักลงทุนในช่วงเวลาต่างๆตามที่ชาวได้ศึกษาไว้นะแล้วก็โดยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นการรวบรวมทุกพฤติกรรมของราคาทั้งหมดนะก็เป็นการเก็บสถิตินะครับซึ่งจะเกิดซ้ำกันเป็นวงจรซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับทฤษฎีดาวครับประกอบไปด้วยนะประกอบไปด้วยหกหลักการคืออะไรบ้างนะครับประการแรกนะสำหรับหลักการที่ทฤษฎีดาวก็คือว่าหนึ่งครับราคาเนี่ยสะท้อนทุกอย่างไว้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข่าวสารต่างๆพฤติกรรมความต้องการของคนในตลาดนะครับปัจจัยพื้นฐานต่างๆครับดาวเชื่อว่าได้สะท้อนออกมาในราคาณขณะนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นหลักการที่หนึ่งนะครับของทฤษฎีดาวครับของตัวเทรนด์นะครับหลักการที่สองครับราคาเนี่ยเคลื่อนไหวอย่างเป็นแนวโน้มมันมีแนวโน้มอยู่นะครับหากมองในภาพใหญ่แล้วครับดาวเชื่อว่าราคาเคลื่อนไหวไปอย่างมีแนวโน้มโดยมีแนวโน้มสองแนวก็คือแนว bull market นะครับหรือตลาดขาขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ตลาดที่เป็นตัว bear market หรือตลาดขาลงนะครับอีกทั้งในทฤษฎีดาวครับก็ยังแบ่งแนวโน้มออกเป็นสามประเภทนะครับแนวโน้มก็แบ่งแบ่งย่อยไปได้อีกนะครับหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นตัว primary trend นะครับหรือแนวโน้มใหญ่นะครับก็ประมาณหนึ่งปีขึ้นไปนะครับแนวโน้มที่สองก็เป็น secondary trend นะครับหรือแนวโน้มกลางครับเป็นช่วงของการพักตัวของแนวโน้มใหญ่นั่นเองนะแล้วก็ minor trend นะครับแนวโน้มย่อยนะครับ ต่ำกว่าหกวันนะครับการเคลื่อนไหวของแนวโน้มย่อยครับจะส่งผลอะไรต่อไม่ได้ส่งผลอะไรต่อภาพใหญ่ครับเป็นเพียง noise ของตลาดเท่านั้นนะครับหลักการที่สามครับของทฤษฎีดาวก็คือว่าราคาต้องยืนยันซึ่งกันและกันเป็นยังไงนะครับหากเกิดสัญญาณการขึ้นหรือลงครับราคาที่เกี่ยวข้องกันควรจะต้องยืนยันทิศทางซึ่งกันและกันครับ ถึงจะเป็นการเคลื่อนไหวในทิศทางนั้นอย่างแท้จริงโดยทฤษฎีของดาวครับเริ่มแรกเนี่ยได้คิดค้นว่าถ้าดัชนีของที่เป็น utility นะครับหรือทั้งของที่เป็นกลุ่มสาธารณูปโภคครับขึ้นนะขึ้นทำ new high นั้นเนี่ยนะฮะดัชนีของที่เป็นตัว railroad นะครับหรือกลุ่มที่เป็นตัวกลุ่มขนส่งเนี่ยก็จะทำ new high เช่นกันนะครับถึงจะยืนยันทิศทางขาขึ้นของดัชนีหุ้นของสหรัฐอเมริกาครับเนื่องจากดาวมองว่าถ้าภาพรวมของเศรษฐกิจเป็นขาขึ้นจริงภาพใหญ่ก็ต้องขึ้นไม่ใช่เฉพาะบางอุตสาหกรรมเท่านั้นนะครับเพราะมันต้องมีการยืนยันกันในภาคอุตสาหกรรมด้วยนะครับประเด็นข้อที่สี่ครับหลักการข้อที่สี่ครับเขาว่าเขาว่าอย่างนี้นะครับปริมาณของวอลุ่มครับจะยืนยันทิศทางของราคานะครับเมื่อในช่วงของแนวโน้มขาขึ้นครับในช่วงของการขึ้นนั้นปริมาณของวอลุ่มควรขึ้นเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแต่ในช่วงของการพักตัวนะครับวอลุ่มก็จะหดตัวนะครับและในทางตรงข้ามครับที่อยู่ในช่วงขาลงนะครับเมื่อราคาปรับลงครับวอลุ่มเองก็ควรจะเพิ่มขึ้นและหดตัวในช่วงของการทำ rebound นะครับ และข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าปริมาณของ volume จะสูงสุดในช่วงที่เป็นจุดสูงสุดนะครับ หรือไม่เป็น ในช่วงของตลาดที่เป็น panic นะครับที่เป็นตัว bear market นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น volume ก็ต้องเป็นการยืนยันตัวราคาด้วยนะครับ แล้วก็หลักการข้อที่ห้าครับใช้ราคาปิดเท่านั้นนะใช้ราคาที่ปิดเท่านั้นนะครับดาวเชื่อว่าในราคาปิดของวันนั้นครับถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดครับเพราะทั้งพวก day trade ที่ต้องปิดสถานะเมื่อสิ้นวันหรือไม่พวกนักลงทุนก็ที่เป็นนักหนองที่เป็น hedge fund นะครับต่างๆก็จะชำระเงินกันในราคาปิดทั้งสิ้นนะครับทำให้ราคาปิดนั้นมีความสำคัญมากนะครับแต่หลายคนอาจจะเริ่มตั้งคำถามว่าแล้วถ้าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงล่ะจะทำยังไง ซึ่งไม่ว่าจะเปิดตลาด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือไม่ครับสุดท้ายก็ต้องเวลาในการคำนวณราคาที่ใช้ระยะใช้การชำระราคาหรือที่เป็นลักษณะของตัว settlement price นะครับเพื่อที่จะคำนวณกำไรนะขาดทุนคำนวณ margin ต่างๆซึ่งในกรณีนี้ครับอาจจะใช้ช่วงที่ทางธนาคารหรือโบรกเกอร์ทำการ settlement นะครับมาแทนในช่วงของเวลาปิดนะครับอันนั้นหลักการข้อที่ห้าและหลักการข้อสุดท้ายนะครับที่อยากจะนำมาแชร์ก็คือว่า แนวโน้มจะเกิดขึ้นต่อเนื่องจนกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของตัวแนวโน้มนะครับนี่เป็นพื้นฐานของตัว Trend Style นะครับหรือ Trend Following นะครับเลยก็คือว่าเชื่อว่าแนวโน้มจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะเกิดสัญญาณเปลี่ยนแนวโน้มนะครับโดยดาวจะไม่คาดการณ์ว่าแนวโน้มจะ เคลื่อนไหวเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะครับและระยะเวลาไกลแค่ไหนนะครับ ได้แต่แค่รอว่าสัญญาณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มนะครับนั่นแหละจึงจะจบแนวโน้มนะครับโดยปกติครับการแบ่งที่ดีๆดาวเนี่ยนั้นก็จะดูจากการทำ high แล้วก็ low ของราคานะครับถ้าราคาขึ้น higher high นะครับก็คือทำราคาสูงใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นอย่างของการทำ lower high นะครับทำ low สูงขึ้นนะครับ แสดงถึงทิศทางของขาที่เป็นงานของตัว bull market นะครับแล้วก็ถ้าราคาทำตัว higher low ครับหรือทำ high ต่ำลงมานะครับก็จะเกิด lower low ทำ low ต่ำลงมาในทิศทางแนวโน้มขาลงนั่นเองนะครับส่วนนี้ก็คือเทรนด์เบื้องต้นนะครับที่ทางในหนังสือเล่มนี้หยิบยกมานะครับยังมี รูปแบบของกราฟ pattern ต่างๆที่เราจะได้ไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าเป็นตัว downtrend นะครับตัว downtrend เป็นยังไงนะครับไปดูในเรื่องของที่เป็นตัว Fibonacci นะครับไปดูที่เป็นตัว Elliott Wave นะครับต่างๆพาไปนับ wave ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าครบเครื่องนะสำหรับมือใหม่นะครับเหมาะที่จะติดไม้ติดมือไว้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่จะลงทุนในตลาด Forex นะครับเล่มนี้ครับราคา สองร้อยเก้าสิบห้า บาทท่านสามารถสั่งซื้อจากลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงครับเราสามารถจะกระจัดความเสี่ยงหรือลดปริมาณความเสี่ยงเหล่านั้นลงได้โดยการที่จะเรียนรู้ ก่อนที่จะลงทุนนะครับ Invest Tomorrow ครับพร้อมที่จะเป็นเพื่อนให้กับท่านในการที่จะลงทุนไปด้วยกันนะครับเรียนรู้เรื่องของการลงทุนไปด้วยกันเพื่ออนาคตทางการเงินที่ดีกว่าของพวกเรานะครับก็ฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็แชร์ความรู้ดีๆเหล่านี้ให้กับเพื่อนของท่านด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ